สวัสดีครับ คุยกันหลังเขียนนะครับ วันนี้มาคุยกันเกี่ยวกับบทความหนึ่งที่ผมเขียนไว้นานมากนะครับ เป็นบทสนทนาระหว่างขงจื้อกับเล่าจื้อครับ ขงจื้อเนี่ยก็หลายท่านอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ว่าขงจื้อเป็นใครนะครับ ขงจื้อกับเล่าจื้อ เล่าจื้อก็คืออาจารย์ของขงจื้อนะครับ จริงๆอันนี้เป็นไม่ใช่ชื่อคนนะครับ มันเป็น ชื่อตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่เขาเอาไว้เรียกนะครับ ตามประวัตินะครับ ขงจื้อนะฮะก็คือ เรียกกันหลายชื่อนะครับ เช่น ขงฝูจือ ขงบรมครูจือ ขงชิวนะครับ ตามธรรมเนียมนะฮะ ที่เรียกกันมาตั้งแต่ 551 หรือ 479 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ 8 ปีก่อนพุทธศักราช หรือ เรียกกันแบบนี้มานานนะครับ ตามปฏิทินจัดวันที่ 27 เดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะครับ เป็นนักคิดนักปราชญ์และนักปรัชญาในสังคมที่มีชื่อเสียงของจีนมากๆนะครับ คำสอนของขงจื้อเนี่ยมีอิทธิพลลงลึกไปในเอเชียตะวันออกเนี่ย ยาวนานเป็น 20 ศตวรรษครับ น่าสนใจตรงที่ว่าคำสอนของคนคนหนึ่งคำพูดของผู้คน คนหนึ่งเนี่ยถูกบอกเล่าและส่งต่อ 20 ศตวรรษอะ 1 ศตวรรษอะ คือเท่าไหร่ 1 ศตวรรษนะครับ เท่ากับ 100 ปี 20 ศตวรรษก็เท่ากับ 2,000 ปี โอ้โห ยาวนานจัด ต้องบอกว่าขงจื้อเนี่ยเป็นคำสอนที่มีมานานกว่า 2,000 ปีนะฮะ เป็น มันน่าสนใจตรงที่ว่าตอนที่ผมเริ่มศึกษาปรัชญาใหม่ๆเนี่ยขงจื้อก็เป็นหนึ่งในคำที่เราจะต้องพบเจอแน่นอนหากคุณเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องปรัชญา เพราะว่าลัทธิขงจื้อเนี่ยเป็นลัทธิที่พูดถึงความเป็นลูกผู้ชายและสุภาพบุรุษ หนึ่งในนั้นที่เขาพูดบ่อยๆก็คือปัญญาชน วิญญูชนนะฮะ เรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นความลึกซึ้งคมคายของคนในอดีตที่เขาคิดได้ถึงความเป็นมนุษย์ มากๆนะครับ ผมให้ค่าขงจื้อเนี่ย เทียบเท่ากับ อริสโตเติลของโลกตะวันตกเลยทีเดียว แต่เขาเกิดกันคนละช่วงยุคสมัยนะฮะ ขงจื้อนี่ก็เกิดในช่วงยุคเดียวกับซุนวูเหมือนกันนะครับ แต่เขาไม่ได้เจอกันนะฮะ ขงจื้อเนี่ยเป็นการสอนครับ เกี่ยวกับความเจริญและความเสื่อมของโลก ในสมัยนู้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพุทธเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าขงจื้อเนี่ยมาก่อน จะเริ่มมีการนับพุทธศักราชนะครับคริสตศักราชถูกนับหลังพระเจ้าตอนพระเจ้าเกิดใช่ไหมฮะ แต่พุทธศักราชนับ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตายครับ เขาก็เลยนับ เพราะฉะนั้นขงจื้อมาก่อนคริสตกาลแล้วก็มาก่อนพุทธกาล เพราะฉะนั้น ไอการสอนบนหลักความจริงที่ว่า ความเจริญหรือความเสื่อมของโลกเนี่ยเป็นของจริง ทำให้มัน เป็นรูปแบบความรู้ที่ อยู่บนพื้นฐานของปรัชญาความเป็นจริงอันนี้คือสิ่งสำคัญที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าเวลาผมอธิบายเรื่องความจริงเนี่ย มันจะมีอยู่3ระดับ นะครับก็คือความจริงระดับบุคคลความจริงระดับสังคมและความจริงระดับสัจธรรม ความจริงระดับบุคคลก็คือ ถ้าหากว่าเราไปเจอประสบการณ์อะไรมานะครับเราพบเจอว่ามันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้น เช่น เราถูกคนคนหนึ่งทิ้ง นะฮะเช่นเราอกหักเราเสียใจเราโดน พูดกล่าวว่านะครับในมุมของคนอื่นที่เขาพูดว่าเราหรือ เราเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างนะครับเราพบความจริงว่า คนเหล่านี้รอบตัวเราเนี่ย เขาอาจจะเป็นผู้ที่ไม่ได้ดีกับเรา เราพบแล้วว่าเนี่ยคือความจริงที่ เขาปฏิบัติกับเรา แต่ต้องรู้อย่างหนึ่งว่าการที่คนอื่นไม่ดีกับเราหรือมีคนคนหนึ่งไม่ดีกับเรา นั่นไม่ได้แปลว่าอีกคนนะฮะที่เราจะเจอในชีวิตเนี่ยจะต้องเป็นคนไม่ดีเหมือนคนที่เราเจอ นะครับแต่ด้วยนั่นแหละครับอคติของเรานะฮะเราก็จะอาจจะตัดสิน และใช้ความจริงที่เราเจอมาว่ามนุษย์เนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นจิตพื้นฐานนะครับในการตัดสินผู้คน เหมือนใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะครับ ในการที่จะเอาตัวรอดแล้วก็ตัดสินผู้คน ไม่ได้ เข้าใจเพื่อที่จะ ปล่อยวางได้หรือทำให้เราอ่อนโยนนะฮะแต่เป็นการเข้าใจเพื่อที่จะตัดสินแล้วก็ ว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรนะครับแล้วก็ สนแค่ตัวเองรู้สึกอะไรมากกว่าและนั่นจะทำให้เราเนี่ยอยู่บนความจริงที่ไม่จริงครับเพราะว่าสุดท้ายเราก็อาจจะปฏิบัติไม่ดีนะครับกับคนที่เขาดีกับเราก็ได้แล้วเราอาจจะทำร้ายใครรอบตัวไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าเราอยู่บนพื้นฐานของการแสวงหาความเห็นแก่ได้มากกว่าการที่จะเข้าใจผู้คนนะครับว่า ก็มันเป็นปัญหาว่า คือทีนี้พอเราพยายามเข้าใจคนอื่นมันก็จะกลายเป็นปัญหาว่าแล้วทำไมเราต้องมาเข้าใจคนอื่นด้วยในเมื่อคนอื่นก็ไม่เคยเข้าใจเราเลย อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับในชุดของความคิดถ้าเกิดว่าเรามีตรรกะแบบนั้นนะฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมองมนุษย์เนี่ยไม่เป็นมนุษย์นะฮะแล้วก็ไม่ได้ให้ค่าคน ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของคนอื่นที่ทำดีแล้วมองว่าคนดีก็เป็นเหยื่อนะครับ และนั่นจะทำให้เรากลายเป็นคนไม่ดีไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าลืมนะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าคนดีคนไม่ดีเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะครับ เพียงแต่คนชั่วเนี่ยที่ ทำเรื่องไม่ดีบ่อยๆ เขาก็คือคนชั่วใช่ไหมฮะ แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดนะครับเพราะว่าคนชั่วก็เหมือนคนดีครับ คนดีก็คือคนที่ทำเรื่องดีๆบ่อยๆเราลองไปชมคนสักคนหนึ่งเวลาเขาทำอะไรดีๆเขาก็จะบอกว่าก็ทำอยู่แล้วก็เป็นปกติ เราจะเห็นได้ว่าคนไม่ดีก็เหมือนกันนะฮะเขาก็ทำเรื่องไม่ดีเป็นปกติเขาไม่รู้สึกผิดนะครับ คนดีเขาก็ไม่รู้สึกว่าเขาดีนะครับเพราะเขาทำอย่างเงี้ยจนเป็นนิสัยครับ อะไรก็ตามที่มันถูกพัฒนาไปเป็นนิสัยเราไม่รู้สึกหรอกครับว่ามันผิดเพราะเราไม่รู้ว่าเราผิดครับ นี่สำคัญนะครับ เพราะนี่คือความจริงระดับบุคคลครับ เพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นอย่างเงี้ยมันได้ผลอย่างเงี้ยก็รู้มาอย่างเงี้ยก็เจอมาอย่างเงี้ยและนั่นทำให้เกิดความจริงระดับบุคคลจนเราให้ความเชื่อมัน เพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ย เราถูกฝึก ให้เป็นนักเชื่อมากกว่าเป็นนักคิด นะฮะ ไม่แปลกครับเพราะว่าอย่างช่องผมเนี่ย ตอนนี้ผมกล้าพูดว่า วันนี้มันอาจจะไม่มีคนสนใจที่จะฟังเพราะว่า มัน ไม่มีใครอยากเข้าใจชีวิตหรอก จนกว่าวันหนึ่งเราทุกคนจะเริ่มตั้งคำถามว่าทำไม เมื่ออะไรก็ตามมันเริ่มเสื่อมลงแต่ชีวิตยังคงเป็นสิ่งที่ยังคงอยู่ เด็กรุ่นใหม่จะต้องตั้งคำถามว่าแล้ว ความเข้าใจของชีวิตจริงๆนั้น เราเข้าใจมันไปเพื่ออะไรแล้วเราต้องรู้ไปทำไม รากฐานของชีวิตคืออะไร ทุกคนต่างก็สงสัยครับแล้วผมก็ทำคลิปนี้นะครับขึ้นมา ไว้นะฮะหวังว่า ในอนาคตนะครับเด็กที่ เข้ามาฟังนะครับที่เขาได้พบเจอคลิปเหล่านี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเขานะครับว่าเขาตั้งคำถามว่าอะไรทำไมยังไงนะครับเพราะว่า ผมก็ได้ใช้เวลาในชีวิตของผมเนี่ยเพื่อศึกษาเรื่องราวเหล่านี้นะ และผมก็เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าชีวิตมันให้ความหมายกับเรา เพื่อที่จะให้เรากลายเป็นอะไรนะครับสำหรับผมก็กลายเป็นตัวผมที่เป็นแบบนี้นะครับ ทุกๆคนมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้ความหมายเหมือนกัน แต่ถ้าหากเราไม่เข้าใจความแตกต่างนั้นมันก็จะมีแต่นำพาความแตกแยกมาสู่สังคมครับ โอเคเดี๋ยวออกเรื่อง นะฮะทีนี้พอเราให้ความจริงในนิยามของตัวเราเองเนี่ยกลายเป็นความจริงของโลก ทั้งที่เราให้เหตุผลมันเหมือนกับยังไง เราให้เหตุผลของเราอะ กับคนอื่นแต่หารู้ไหมว่าเหตุผลของเราที่เราเชื่อว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ยคนทุกคนมันก็เป็นคนเลวแหละสุดท้ายทุกคนเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย แต่หารู้ไหมว่ามันไม่ใช่เหตุผลของคนทั้งโลก แล้วเราก็ให้ความเชื่อของเราสะสมจนพอกพูนกลายเป็นการหลงผิดเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นความผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด แยกไม่ออกระหว่างสีเทานะครับจนทุกอย่างมันมืดมัว นะครับจนทุกอย่างเป็นสีเทาแยกดำกับขาวไม่ชัดเจนนะครับเพราะความจริงระดับบุคคลนั้นไม่ใช่ความจริงของคนทั้งโลกครับ ขงจื้อเนี่ยพูดถึงความจริงระดับสัจธรรมครับเขาพูดถึงว่าสังคมของประเทศเนี่ยจะดีขึ้นได้นะครับก็จะต้องใช้การ นะฮะ ยึดถืออยู่กับปฏิบัติกับความเจริญและความเสื่อมครับ สังคมของในยุคนั้นนะครับต้องอธิบายก่อนว่าในยุคที่ขงจื้อเขาเกิดมาเนี่ยประเทศจีนเนี่ยยังไม่ได้รวมเป็นแผ่นดินนะฮะยังแบ่งเป็นเมืองเป็นระบบอาณาจักร นะครับเป็นยุคของอาณาจักรอยู่ก็คือมีเมืองนี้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 นะครับแบ่งเป็นแคว้นนะครับ โดยขงจื้อเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเข้าไปเป็นขุนนางตามแคว้นต่างๆนะครับเพื่อที่จะ เผยแพร่คำสอนของตนเนี่ย ให้ขุนนางหรือผู้ปกครองเมืองเนี่ยนะครับ ได้มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีนะครับ ก็คือในสมัยอดีตเนี่ย ถ้าขุนนางคนไหนดีเนี่ยคนเจ้าเมืองคนไหนดีเนี่ย นะครับ ชาวบ้านเขาก็จะย้ายไปอยู่เพราะว่าโหคนคนนี้มีคุณธรรม เขาว่ากันว่ายุคสมัยที่ขงจื้อเชิดชูเนี่ย ผมจำชื่อช่วงเวลาไม่ได้นะครับแต่จำได้ว่า มันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือมีเจ้าเมืองเนี่ยทะเลาะกันครับ ว่าเมืองของตนเนี่ย นะฮะสองเมืองเนี่ย ใครปกครองชาวเมืองให้มีคุณธรรมและให้เป็นคนดีได้มากกว่าได้ดีกว่ากัน ทั้งสองคนก็เลยเดินทางไปหาเจ้าเมืองเมืองคนหนึ่งครับที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าเมืองที่ มีความยุติธรรมมีความดีมีความเป็นวิญญูชน นะครับ ก็ ขี่รถม้าครับ นะฮะทั้งสองขี่รถม้า เดินทางไปเพื่อที่จะ ไปให้เจ้าเมืองคนนี้ตัดสินผมจำชื่อไม่ได้นะครับว่าใคร ก็เดินทางไปครับปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ย เจอเด็กคนหนึ่งครับ เจอเด็กคนหนึ่ง กำลังอุ้มมารดาครับ แบกมารดาไว้บนหลังเนี่ย เดินทางไป เจ้าเมืองเนี่ยก็ถามว่า ทั้งสองเนี่ยกำลังขี่รถม้าไปนะระหว่างทางก็เจอเด็กคนนี้อุ้มแม่ก็ถามเด็กคนนี้ครับว่า ท่าน รู้จักทางไปเมืองไหมเนี่ยเรากำลังจะเดินทางไปท่านอยากจะไปกับเราไหม อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบ คุยทักทายเด็กคนนั้นนะครับแล้วก็เสนอความช่วยเหลือครับ ที่จะช่วยให้เขาเนี่ย ไปหาแม่ นะครับให้แม่เขาเดินไป เขาบอกว่าเด็กคนเนี้ยก็บอกว่า โอ้ยินดีครับ แต่ว่าข้าเนี่ยรู้ตัวดีว่าท่านเนี่ยเป็นผู้มีชนชั้นสูงมีศักดินามาก ก็คือ ประมาณว่ารู้ว่าคนที่มามีรถม้ามาเนี่ยก็มีฐานะร่ำรวยมีแบบ น่าจะดูมีอะไรที่ดีกว่าเขานะฮะเขาก็บอกว่าฝากแม่ของเขาเนี่ยไปหาหมอในเมืองด้วย นะครับเขากลัวแม่เขาเนี่ยจะรักษาแม่เขาไม่ทันเพราะว่าเขาเดินเนี่ยแบกแม่เดินไปเนี่ยกลัวจะไปไม่ทันแต่ตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ไปจะเดินตามรถม้าไปครับ ไอ้เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นฮะเจ้าเมืองสองคนนี้ครับก็แบบ ตกใจครับก็แบบโอ้โห คนในเมืองเขาชาวบ้านที่อยู่ไกลจากเมืองเนี่ยอยู่ตรงชายแดน ยังมีคุณธรรมขนาดนี้ ตัวเขาทั้งสองคนน่ะ ยังทะเลาะกันอยู่เลยอ่ะทั้งที่เป็นตั้งเจ้าเมืองอ่ะแต่ยังทะเลาะกันด้วยเรื่องไร้สาระทั้งที่ เนี่ยดูคนธรรมดาดิยังมีคุณธรรมขนาดนี้ ก็ละอายแก่ใจครับเจ้าเมืองทั้งสองละอายแก่ใจกลับไปยังเมืองของตนครับเพราะว่าคนในเมืองของตนยังไม่สามารถที่จะ เป็นคนดีได้อย่างที่เจอเลยโอ้โหเขาก็รีบกลับไปพัฒนาเมืองเขานี่เห็นไหม ว่าระบบคุณธรรมมันดีมากคือในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากฎหมายเนี่ยมันยังไม่มี นะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้สมัยก่อนเนี่ยกฎหมายมันยังไม่มี กฎหมายเนี่ยมันเพิ่งมามีช่วงหลังครับช่วงที่เป็นระบบรวมศูนย์แล้วนะฮะกฎหมายมันจึงเกิดขึ้นมาเพราะว่าคนจำนวนมาก ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าเมืองเนี่ยลงมาเดินตรวจตาอะไรมากนะครับแบ่งเป็นหน่วยงาน ออกไปตรวจสอบนะฮะอย่างบ้านเราก็อาจจะเรียกหน่วยงานแบบนี้เรียกว่าเหมือนพวกข้าราชการหรือขุนนางนะครับเข้ามาคอยตรวจสอบมีกฎหมายมีกฎควบคุมต่างๆนะครับว่ากินยังไงมีอย. มีการบริโภคข้ามรถต้องดูอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมก็คือมีระบบแบบนี้เกิดขึ้นมาให้ ในเมืองทำให้การปกครองมันง่ายนะครับกระจายอำนาจ ออกไปอยู่ที่ในมือประชาชนของคนที่เป็นขุนนางเล็กๆลงมาเนี่ยเพื่อให้มีการปกครองนะครับโดยที่คนข้างบนเนี่ยไม่ต้องลงมาดูบ่อย นะครับใครทำผิดกฎก็โดนลงโทษนั่นเองนะฮะก็คือ ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนทีนี้พอคนไปพึ่งกฎหมายมากๆระบบคุณธรรมมันก็พังนะครับในยุคขงจื๊อเป็นยุคที่ใช้ระบบคุณธรรมในการปกครองนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครดีเนี่ยใครเป็นคนดีใครก็จะได้รับการเชิดชูครับ คุณจะสังเกตง่ายๆครับอย่างสามก๊กเนี่ย นะฮะ คนที่ได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้านะครับอย่าง เล่าปี่กวนอูนะฮะอย่างเงี้ยเขาก็จะนับถือคนธรรมดาเนี่ย ที่มีคุณธรรมสูงที่มีจิตใจดีงาม ที่ มีความกล้าหาญที่เก่งกาจอะไรอย่างเงี้ยก็จะถูกยกย่องเป็นเทพเจ้าของเขาครับ เพราะว่าเทพเจ้าก็คือคนครับคนคนหนึ่งที่ถือสัจจะกับตัวเองมีคุณธรรมมีความดี ควรค่าเป็นแบบอย่างนะครับเป็นวิญญูชนของผู้คนนั่นเองนะฮะ นี่วิญญูชนเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับผู้คนที่หลุดพ้นนะครับจาก ความเป็นตัวเองได้นะครับแล้วก็เข้าใจตัวตนของตนได้มากนะครับ เขาว่ากันว่าเนี่ย คำพูดหนึ่งอ่ะที่ผมจำไม่ได้แล้วว่าได้ยินได้ฟังมาจากไหนนะฮะ แต่ผมจำได้ว่าคนที่จะเข้ามาปกครองบ้านเมืองเนี่ย ควรจะเป็นคนระดับวิญญูชนครับ วิญญูชนครับ ควรจะเป็นวิญญูชนเพราะส่วนมาก ยังเป็นแค่พวก รู้ตำรานะฮะ รู้ตำรานี่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นปราชญ์นะครับเป็นพวกอ่านหนังสือมาโม้เนี่ยพวกนี้ยังไม่ถือว่าเป็นปราชญ์นะครับไอ้นี่ผมจำไม่ได้ว่าที่ไหนนะอันนี้ ก็คือพวกรู้ตำราเนี่ยก็ยัง ไม่ถือว่าเจ๋งเท่าพวกปราชญ์นะครับก็ถือว่ายังไม่เป็นปัญญาชนด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่ายังไม่มีอุดมการณ์นะครับ แล้วก็คนไหนที่พัฒนาตัวเองนะครับเริ่มเข้าใจความเป็นอยู่ของผู้คนนะครับเริ่มต่อสู้เพื่อสิทธิเขียนอะไรบางอย่างหรืออะไรก็ตามนะฮะ ก็จะพัฒนาการตนเนี่ย มาเป็นปัญญาชนครับปัญญาชนนี่ก็จะไม่ค่อยยึดติดอยู่กับชื่อเสียงละ ไม่ค่อยอยู่กับ การสรรเสริญมากละแต่ก็ยัง มีโทสะโมหะ นะฮะเหมือนกับคนทั่วไปก็คือยังมีความลุ่มหลงในอำนาจของเงินได้นะครับในเวลานานถ้าเกิดต้องทำเป็นเวลานานเนี่ยก็อาจจะเสื่อมนะฮะเสื่อมได้นะครับปัญญาเพราะฉะนั้นปัญญาชนก็ถือว่ายังไม่เจ๋งยังไม่ถือว่าเจ๋งนะฮะต้องเป็นวิญญูชนครับวิญญูชนก็จะรู้ครับมาเพื่อไป ไปเพื่อมานี่คุยมันเท่ก็คือเขาก็จะรู้ตัวครับว่าเข้ามาทำอะไร ยังไงเสร็จสมบูรณ์เนี่ยเขาก็จะถอดตัวเกษียณตัวเองอัตโนมัตินะครับ คือไม่ได้หวังสิ่งที่ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้หวังว่าจะได้ ในสิ่งที่ทำด้วยนะครับก็คือ เหมือนผู้รู้และเข้าใจตัวตนของมนุษย์เป็นอย่างดีนะครับแม้กระทั่งตัวเขาเอง นะฮะวิญญูชนจึงหายากครับจึงหายาก แต่ว่าในยุคสมัยก่อนที่ คือคุณธรรมของคนมันต้องสูง จึงจะทำให้เกิดวิญญูชนได้นะครับคุณธรรมของคนศีลธรรมต้องพร้อม ทั้งศีลธรรมคุณธรรมซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่า แค่ศีลเนี่ยคนก็ยังถือกันไม่ได้นะมันเสื่อมไปหมดแล้วนะครับคนไม่เชิดชูคนดีนะครับคนเชิดชูคนที่เอาเปรียบนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เป็นค่านิยมที่ดีนะครับเพราะว่าผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้เชิดชูคนดีก็เพราะว่า เราไม่รู้จะเป็นคนดีไปทำไมในสภาวะบางอย่างบางครั้งการเป็นคนดีก็ทำเราทุกข์ใจมากๆเลย นะครับ หลายๆครั้งนะฮะอันนี้ถ้าคุยเดี๋ยวอย่างเช่นแบบยังไง เราดีกับคนรักแต่คนรักก็ไม่เป็นคนรักที่ดีกับเราเลย เราดีกับเพื่อนก็ดันโดนเพื่อนหักหลังอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า เป็นคนดีเนี่ยมันโดนเอาเปรียบบ่อยอ่ะโดนทำร้ายความรู้สึกบ่อยอ่ะไม่ค่อยได้รับการให้เกียรติเลยเพราะฉะนั้นเราจึงรู้สึกว่าเป็นคนดีไม่ได้อะไรเลยนะครับในยุคปัจจุบันมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็อย่างว่านะฮะถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะยุค โลกาภิวัตน์ใช่ไหมถ้าตาม อะไรเห็นเขาพูดกันเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับยุคอะไรโลก ยุค เขาเรียกอะไรวะ ยุค สักครู่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับขงจื้อเนี่ยเขาก็ได้คุยนะครับกับเล่าจื้อนะฮะ แหมดูเหมือนวันนี้จะพูดยาวนะครับก็เอาเป็นว่า คุยกันเรื่องขงจื้อไปก่อนนะครับวันนี้ <laughs> โดยส่วนตัวนะผมมองว่าขงจื้อเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ย ผมก็เคยอ่านอัตชีวประวัติของเขามานะครับ ควรเอาเยี่ยงอย่างในเรื่องวิธีคิดและการใช้ชีวิตไม่ควรครับ แต่ว่าในเรื่องของแนวคิดแล้วก็ความรู้ทางปรัชญาเนี่ยถือว่าควรศึกษาไว้เลยครับเพราะว่าเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมมากถึงจะผ่านมา 2,000 ปีมาแล้วเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่าแนวคิดของจื้อเป็นแนวคิดที่เท่นะครับ สำหรับผมนะมันเท่อะคือเขาพูดถึงความเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงของความเป็นคน เขาเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ จากก้นบึ้งของความเป็นมนุษย์จริงๆอ่ะ คือเขาอธิบายให้เราอ่ะเข้าใจคนอ่ะ เข้าใจไหมเข้าใจความจำเป็นของคนอ่ะเพราะว่าถ้าเราศึกษาตามประวัติ ของขงจื้อเราจะเห็นได้ว่ามันมีหลายช่วงและหลายจังหวะมากที่ขงจื้อเนี่ยลำบากมากๆนะครับเพราะว่าตัวหมอเนี่ยอยากจะเป็นขุนนางประจำเมืองแต่ว่าไปทำงานกับเจ้าเมืองคนไหนไม่ได้เลยนะฮะไม่มีเมืองไหนต้อนรับเขาเลยนะครับเพราะว่าพวกขุนนางที่เข้าไปทำงานด้วยเนี่ยส่วนมากก็กลัวขงจื้อจะได้ดีกว่าตัวเองครับก็อิจฉาตาร้อนแล้วขงจื้อแกก็เป็นคนไม่ค่อยพูดอะไม่ค่อยว่าใครเขาไม่ให้ก็ยอมถอนตัวแกไม่สู้รบปรบมือไม่เจ้าเล่ห์เพทุบายไม่อะไรเลยนะครับก็คือเขาไม่สนเราก็ไม่แคร์ก็เดินทางต่อไปก็คือให้เกียรติตัวเองอย่างนี้มันก็เลยลำบาก แต่ส่วนหนึ่งถ้ามองในแง่ดีก็คือเขาก็ให้เกียรติตัวเองนะครับว่า ถ้าแนวคิดของฉันไม่ได้รับการรับฟังครับจากผู้นำอันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าเจ้าเมืองแต่ละคนนะ ก็ไม่ได้สนใจที่จะเป็นคนดีอ่ะ เข้าใจไหม คือก็ไม่ได้แบบยอดบุรุษ <laughs> คือเขาไม่ได้ยอดบุรุษก็คือเขาไม่ได้แบบอยากจะรวมแผ่นดินอยากจะทำอะไรดีๆอยากจะช่วยอะไรอย่างนั้นน่ะขนาดซุนวูอ่ะเกิดในยุคเดียวกับขงจื้อซุนวูยัง รวมแผ่นดินอะไรเงี้ยแกก็ยังเบื่อเลยเพราะว่าในยุคนั้นน่ะ เจ้าเมืองดีๆน้อย แล้วมันก็นั่นแหละมันอยู่ที่ปณิธานของคนเนาะอย่างว่านะ ชาวบ้านในยุคนั้นนะก็ลำบากนะทำมาหากินทำไร่ไถนาแป๊บๆก็มีสงครามแป๊บๆก็มีสงครามเงี้ย นะฮะมันก็อยู่ทำมาหากินลำบากนะอย่างว่า ก็มารวมเป็นอาณาจักรจีนได้ก็ต้องขอบคุณจินซีฮ่องเต้นะครับในยุคต่อมานั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราไหนก็พูดมาเรื่องของเจอเนี่ยขยี้กันต่ออีกหน่อยเกี่ยวกับเรื่องความเป็นจริงระดับบุคคลคือคนเนี่ยนะฮะเราคิดว่าเราสร้างความจริงของเราขึ้นมานะครับบนพื้นฐานของความเชื่อที่เราคิดไปเอง และเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเราเราก็เลยตัดสินไปว่าเนี่ยคือความจริงของโลกแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรารู้นะครับไม่ใช่ความจริงของคนทั้งหมด บางครั้งอ่ะมันอาจจะมีคนอื่นที่เขาเจอเหตุการณ์เดียวกับเราด้วยซ้ำแต่เขาอาจจะให้เหตุผลและคิดไม่เหมือนกับเราเลย นะฮะคุณคิดว่าทุกคนที่เป็นมะเร็งจะต้องเตรียมตัวตายไหมหรือบางมีไหมที่บางคนที่เป็นมะเร็งแล้วเขาก็ยังแบบสู้ยังแบบมองโลกแง่ดีก็มีเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าแม้จะเป็นเหมือนกันเผชิญความลำบากเหมือนกันชะตาคล้ายคลึงกันแต่นั่นไม่ได้แปลว่านั่นจะเป็นสิ่งกำหนดครับความคิดของคนคนนึงจะเป็นสิ่งกำหนดความจริงของคนอื่นได้ เราไม่ใช่คน ที่เกิดมาเพื่อตัดสินคนอื่นอย่างคนแบบนี้น่าสงสารนะครับเพราะว่าเขาต้องคอยใช้ชีวิต ระแวดระวังอยู่กับการตัดสินสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อให้ตัวเองรอดปลอดภัยจากความรู้สึกผิดจากความเสียใจอะไรต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นผลกระทบจาก จิตใจที่ไม่มีความมั่นคงของตัวเองเลยเพราะว่าเราพยายามที่จะไม่ให้ตัวเองรู้สึกไม่ดี จนเราลืมไปว่าจริงๆแล้วหากความรู้สึกมันดีแต่จิตใจไม่มีความสุข มันก็มีประโยชน์มันแค่การหลอกตัวเองไปวันๆแล้วอย่างนี้เราจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร และชีวิตเราจะดีขึ้นได้ไหมความหมายของชีวิตคืออะไรมันก็คงตอบไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราเริ่มที่จะโกหกตัวเองโกหกแม้กระทั่งความรู้สึกตัวเอง แม้กระทั่งจิตใจภายในส่วนลึกของเราเราก็ให้ความเชื่อกับมันในทางที่ผิดเพื่อให้ตัวเองนั้นไม่ต้องรู้สึก จนเรากลายเป็นคนที่รู้สึก มากกว่าใครๆขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาถึงตรงนี้นะครับ กับคุยกันหลังเขียนขอบคุณครับ